สวัสดีครับ นักชิมในตำนาน วันนี้เราจะมาทำชาเขียว แต่ว่าจะเป็นสูตรพิเศษนะครับ ที่ไม่ได้ใส่ น้ำหวานธรรมดา เราจะใช้ วัตถุดิบของเราก็คือน้ำผึ้ง แล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมความหวานด้วยน้ำตาลทรายแดง แล้วก็เพิ่มความ กลมกล่อมด้วยนมข้นหวาน นะครับ แล้วก็วัตถุดิบหลักของเราที่ขาดไม่ได้ก็คือ ชาเขียว ซึ่งเราใช้ชาเขียวของไทยเรานี่เอง จากจังหวัดเชียงราย อ่า เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย ครับ แล้วก็ แกะชาเขียวมา อันนี้คือแล้วแต่ความชอบของ แต่ละท่านนะครับ ว่าจะใช้ ความเข้มขนาดไหน แต่ของผมทำวันนี้จะใช้ ชาเขียวสัก สองช้อนแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเราต้องเอา ไป ชงน้ำร้อนก่อน ใส่น้ำพอประมาณนะครับ แล้วเราก็ชงน้ำร้อนไป เราค่อยๆเพิ่มนะครับ ในขณะที่ น้ำยังร้อนอยู่นะครับ เราก็ควรเติม น้ำเชื่อมลงไป เพิ่มความหวานสัก สองช้อนแล้วกัน น้ำตาลทรายแดงนิดหน่อยนะครับ ตามด้วยนมข้นหวาน สังเกตว่ามันจะมีกลิ่นหอมของน้ำผึ้งมาด้วย นะครับ แล้วก็มันจะข้นมาก ลองชิมรสชาตินิดนึง แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับก็จะเป็น ต้องใส่นมโคนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะให้นักชิมจูน ชิมรสชาติดูนะครับว่าเป็นยังไง นี่นะครับ ชาเขียวสูตรน้ำผึ้ง อ่านะครับเดี๋ยวให้ จูนลองเทสดูนะครับ
เดี๋ยวชิมก่อนนะคะ แต่ที่ชิมแล้วมันก็จะมีความ มัน มันนะคะ ก็จะมีกลิ่นของผึ้งลอยตามขึ้นมาด้วย โอเค โอเคนะ
โอเคเดี๋ยวเราก็มาจัดแต่งจานกันนะครับ อาหารว่างของเรานะครับชาเขียวชงเองไม่ต้องออกไปหาซื้อกินข้างนอกบ้าน เราก็สามารถทำกินเองที่บ้านได้ เราก็จัดเรียง อาหารเบรคฟาสต์เรียบร้อยแล้วนะครับนะครับใช้ระยะเวลาไม่นาน ประมาณ ห้านาทีก็ได้กินแล้วยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับสวัสดีครับ